วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกานาฬิกา พันตำรวจโทบัญชารัตนสุวรรณวุฒิ สารวัตรป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรคลองขนาน พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจ สายตรวจตำบลเกาะศรีบอยา ชุดปฏิบัติการมวลชนสัมพันธ์และชุดสนับสนุนระงับเหตุบุคคลคลุ้มคลั่ง
ไปไหนครับ
ของสถานีตำรวจภูธรคลองขนานร่วมดำเนินการภารกิจ
ทำไมต้องจับด้วยครับ มัน มันดื้อใช่ไหม
โดยร่วมกับฝ่ายปกครอง
ได้ครับ
นำโดยนายปัญญาตะกิมจิผู้ใหญ่บ้าน และผู้ช่วยผู้ใหญ่ บ้านเกาะศรีบอยา ตำบลเกาะศรีบอยา อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ ร่วมกันดำเนินการเกี่ยวกับการป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติด ปัญหาความรุนแรงในครัวเรือน ปัญหากลุ่มวัยรุ่นมั่วสุมนำไปสู่การเสพสารเสพติด ได้คัดกรองนำเข้าสู่กระบวนการบำบัดยาเสพติดณโรงพยาบาล หรือศูนย์บำบัดฟื้นฟูยาเสพติดปนเกาะศรีบอยา ทับ และได้ร่วมกันทำการจับกุม เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย เพื่อสร้างให้เป็นชุมชนเข้มแข็งต่อไป